พรีเซนเตอร์ให้เลือกเอา ในราคานี่เกินคุ้มพี่น้องเพราะว่าแขกรับเชิญห้อง
เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ว้าว
เลิศสวย ของยูริมีหมวกไหมอ่ะ อันนี้มีหมวก
เรื่องของคุณค่ะ
กินแม่
มาเริ่มงานค่ะ
เซ็ตโผล่หรือเปล่า
อะไรอ่ะสั่งมาจากร้านไหนอ่ะ
เอาผู้หญิงก่อนไหมผู้หญิงหมดหรือยังเอ
สั่งว่าจะเก็บครับ
แก้มบ่
เนี่ยครับ
จะมีผู้หญิงเข้ามีใส่ไหนก่อนมาแป๊บ
คือมีตุ่มไม่อย่างความ
น้ำตาลค่ะแล้วก็สแตม
สแตมป์ เออน้ำตาลไปไหน
โอ้ยบอดแม่ตื่นมานะ
น้ำตาลไปไหนอ่ะ
น้ำตาลกำลังมาหรือเปล่า
น้ำตาลมาแล้วนะ
เอาเหรอมาแล้วเหรอ
อีน้ำตาลนึกว่าไม่น้ำตาลมากกว่าแม่โด
เออดี
เอา ดีๆบ่ อีกีขาดิตะกี้ด่ากันเวลาขากับน้องพี่น้องขากันพี่ ด่าตัวกระเป๋าใบเดียวอยากมูอยู่
อันนี้กระเป๋าหน่อยๆสิ
กระเป๋าน้อยๆน่ะ
ได้ไปละ
ถ้ารูปบ่
เป๋าเงินแสนเพิ่นเนาะ
เอาใส่ ให้ไปทั่วหลายเขาศิลปินเบอร์หนึ่งแล้วเห็นป่ะนี่เขาจะเปลี่ยนเพลงแนบแฟนตั้งแต่เราสิเขาไปใช้วิเอาคือแต่ละ
คือตัวอะไร
ไม่ไปทั่วอะไรจะเลยจะฟ้องเดียวกัน
ให้ไปทั่วหลายให้ดีแน่ไม่เสียซื้อไข่เพราะเนี่ยเจ้าของขายเขาแต่งตัวดีใช่ไหมเนี่ย
ของไข่
เอา ขอเสียงคนเข้ากลุ่มแล้วหน่อยเร็ว 1,900 ท่านเข้ากลุ่มหมดยังครับ 1,900 ท่านเข้ากลุ่มยัง ไปไทยติ๊กต็อกลองพี่เสีย คืออย่างยืนนั่งอยู่หน้าร้านเสื้อผ้าไหมกิ๊บก็เอาบอก
คลิปเก่าครับผม
เอาถ่ายงานเราลูกค่อยเท่เราถ่ายแบบเฟียนกันแหละเราไม่ต้องถ่ายมันใครเราเป็น หล่อสไตล์เรา
ครับผม
เดี๋ยวขึ้นซึ่งมาบอกเลยห้องตรงห้องแบบบาสไตล์ห้อง บ้าใครบ้ามัน ปานแดละปานแดและคุณ แดและคุณคืออะไร
ใหญ่นะครับ
เอ้าซื้อกินอะไรกินอะไรนะ รอลิงก์อยู่ค่ะท่าน เอาจริงเหรอท่าน ตอนนี้มีคนส่งลิงก์ไหมเนี่ย
เป็นทำงาน
ไอ้มีทำงานไหม หรือใช่เบนไม่ทำ เบนทำไม่ได้นะเนี่ย เบนชอบส่งลิงก์ ป๊าดพี่น้องมาหลับเพื่อนคุณนะคุณนะ ไหลลื่นไหลลื่นไหลลื่น
ล้างมือหน่อยแล้ว
ต้องให้มานั่งขายเพื่อนซื้อตัว ทั้งขายทั้งปล่อยไปน้ำ ซื้อกับมาซื้อเมื่อเขาเล่นบัดเนี่ยเขาประทัดบัดเนี่ยเขาเล่นไปแล้วเขากลุ่มหัด4 ทุ่มแล้วละครเขาจบไปแล้ว
บางคนบ่ทันได้กดเขาฮอดอันนี้ส่งให้
บ๊อบส่งลิงก์ให้กับบ๊อบกดดูไม่ได้ดูไม่ได้อยู่
เขาบ่ได้หยัง
ผุดเบิ่งที่พี่ผุดเบิ่งว่าอะไรนั่นนะ
งาน
อย่าให้อย่าให้
อย่าปล่อยอย่าปล่อย
เอา ให้บทละครแล้วเขาต้องทำทาง
อ๋อ
นี่ตัวเขาใส่ไม่ดีเขาขับบทละครแล้ว อันนี้เขาเล่นบทละครพี่น้องเด้อ
คุณค่ะ
บทละครต้องมีปล่อย
คุณสร้าง คุณสร้างคุณแผนนะ
เจ้าอยู่วะเนี่ย
คุณบอกส่งแล้ว
ตอนนี้แชทแตกแล้ว เร็วๆตอนนี้แชทแตกแล้วไหลไม่หยุด หยุดใจมา
แล้วจบมาค่ะ
หลวงปู่หวยออกยังจ้ามา มันจะออก1219ซื้อรถ
เขา เดี๋ยวอันเก่า
19ออกแค่19ก็ซื้อแล้ว24 ล้าน ขายเมื่อนี้ขายถือแล้วที่หนึ่งบอกเตรียมตัว โตเกียวมิวสิก ทำงานหนักกว่าเดิม
โอ้ยระวัง
ไปกุ้มเปิดเลยมาแรงคือ
เหมือนแรกกันถือโอ้ยบอกถือกับเปิดอยู่แล้วเด่น
คือเชนนี่มันหนังพ่อไปถ่ายรูปไปถ่ายมันก็หล่อมาก
ดูกลุ่มเปิดฟรี
จะมากล่าวลงไปใช้ยันตุกเกียวหายมันหายบ่ หายเลยเนาะ
ให้มันบ่ลืม
มัน จำความอะไร
โอ้โหมันก็สิให้อยู่
ตอนนี้แชทแตกมากเลย
ผู้ใดเลี้ยวเนี่ยนี่ครับซื้อกันไปนะ
ใครไอ้นั้นมาแต่งหน้าเด้อเออทำผมเด้อ
ใคร อยู่ที่ใส่ผมหมวกบอก
บ่รู้คือกันครับ
ยูริเปิดเบิ้งนะลูกเปิดมาเปิดเบิ้ง
เปียวเปิดจะมาเปิดเบิ้งเปียวเขาเปิดสมมติมาเปิดเบิ้ง
มาบดยัง
เอาไปเปิดดูว่าหนูแต่งเป็นอะไร
ยูนี่ออกกับแก๊งไอ้แม็กไม่ใช่หรอ
ใช่
ร่วงได้แต่ไม่วิ่ง
แดนเซอร์ฮอตใส่แล้วค่ะ
มันไป